We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
สวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ผมไป อ่ายังไงดีอะ ไปทำแบบมันก็ไม่เชิงว่าเป็นจุดแอบนะครับ มันเหมือนจะเป็นความลับมากกว่านะครับ ในเกม Free Fire ก็มีหลายคนรู้บางคนก็อาจจะไม่รู้นะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ ว่ามีความลับอะไรบ้างนะฮะ ความลับที่หนึ่งนะครับ ผมเป็นต้นไม้กินคนนะครับสำหรับความลับนี้นะครับ ผมมันก็ ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ ในจังหวะที่ว่าช็อตสำคัญก็อาจจะมีประโยชน์นะฮะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ ผมจะอยู่ประมาณบริเวณตรงนี้เลยทุกคน ให้เรานะครับ ผมเอา แท่นโดดนะครับ หันหน้าไปทางต้นไม้นะ แล้วเล็งประมาณตรงที่ผมเล็งอยู่เลยนะครับ เนี่ย เล็งประมาณเท่าๆที่ผมเล็งอยู่เลยนะครับ เห็นปะมันก็จะติดแบบนี้นะฮะ มันก็จะได้แบบเป็นที่แอบประมาณนี้นะครับ ผม อ่ะสำหรับจุดนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครอยากแอบหรือว่าอยากลองทำนะครับ ผมก็ลองมาทำดูได้นะครับ ตอนนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่นะ คลิปอันนี้นะครับ ผมเป็นคลิปที่ผมเพิ่งทำล่าสุดวันนี้เลยนะครับทำเสร็จผมก็เพิ่งลงเลยนะครับ วันที่ สามสิบ กรกฎาคมนั่นแหละครับ โอเคผมเดี๋ยวเราไปดูอ่ะจุดที่สองกันเลยนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ สำหรับจุดที่สองนะครับ ผมจะอยู่อ่าบริเวณตรง อ่าคาตู้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นความลับเก่าแต่ก็ยังใช้ได้นะครับ ให้เรานะครับผมกระโดดไปยังต้นไม้ต้นนี้เลย เห็นปะมันยังใช้ได้ทุกคน มันเป็นความลับเก่าเว้ยแต่ว่า มันก็ยังแอบได้อะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ วิธีการลงก็ไม่ต้องบอกนะครับ แค่เดินลงเฉยๆมันก็ลงได้แล้วนะครับ แบบว่าอ่าเดินลงจากต้นไม้แหละทุกคนมันก็จะลงได้แต่มันก็อาจจะเสียเลือดนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ เห็นปะถ้ามันยิงคนก็ยิงได้แบบนี้ทุกคน ถ้าแบบว่ามีคนมานะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะรู้นะครับ ว่าเราแอบอยู่บนนี้เนาะ <laughs> เพราะว่าเกม Free Fire มัน scope มันจะจับให้เองเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูความลับต่อไปกันเลยนะฮะ สำหรับความลับนี้นะครับผมเป็น จุดที่สาม <laughs> ก็จะบอกไงดีทุกคนเอาวันนี้ผมเอาความลับที่เกี่ยวกับต้นไม้มาให้หมดเลยละกันเนาะมันจะได้แบบเป็นคลิปรวมไปเลยคลิปเดียวเนาะก็ให้เราเล็งไปยังต้นไม้ข้างหน้าผมนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมแล้วให้เรากระโดดไปเลยอ่ะสำหรับต้นนี้ก็สามารถแอบได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวผมจะโดดไปให้ดูนะฮะ ไปเล็งประมาณนี้นะครับเล็งเท่าที่ผมเล็งนะครับ เนี่ยมันก็จะลงมาปั๊บแล้วก็แอบได้นะครับผมอ่ะสำหรับจุดนี้ก็ สามารถยิงคนได้แล้วก็เป็นมุมมองกว้างกว่าจุด มันจะกว้างกว่าจุดอื่นๆนะเพราะว่าเหมือนมันแบบ มันอยู่แบบตรงเนินอะไรประมาณเนี้ย โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปดูจุดที่สี่นะครับหรือว่าจุดสุดท้ายนะครับของ อี พี นี้เนาะ สำหรับจุดที่สี่นะครับผมจะอยู่บริเวณตรงแถวพีคนะครับให้เรานะครับหา ice wall มาสามลูกนะฮะหลังจากนั้นให้เราตั้ง ice wall ตามผมเลยนะครับ วิธีการเล็งนะครับผมให้เราอ่าสังเกตต้นไม้ที่ผมตั้งจะอยู่ข้างหน้าผมนะหลังจากนั้นนะครับให้เราตั้งต่อกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคผมขออนุญาตตั้งก่อนนะฮะ แล้วก็อ่ะตั้งมาอีนี่อีกลูกหนึ่งนะครับอ่ะในอ่าการตั้ง ice wall นะครับเราจะตั้งสูงสุดได้แค่สามลูกเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ไต่ไปเลยทุกคน นี่ประมาณนี้ แล้วให้เรานะครับผมวิ่งกระโดดอ่าขึ้นไปยังต้นไม้ข้างหน้าเลยนะฮะนี่มันก็สามารถทำเป็นที่แอบได้ หรือว่าทำเป็นที่ซุ่มยิงคนได้นะครับโอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับความลับที่ผมเอามาในวันนี้นะครับก็เป็นเกี่ยวกับต้นไม้ล้วนๆเลยนะครับก็ใครอยากให้ผมกลับมาทำแนวนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบาย